นะครับในข้อที่เจ็ดนะครับทอดลูกเต๋าสองลูกนะครับพร้อมกันหนึ่งครั้งจงหาความน่าจะเป็นที่แต้มของลูกเต๋าจะต่างกันมากกว่าสาม นะครับ ขอสมมุติแล้วกันว่าลูกเต๋าสองลูกที่จะทอดพร้อมกันเนี่ยนะครับลูกหนึ่งเนี่ย มัน ใช้สีดำนะครับนะเป็นตัวแต้มจุดนะครับ อีกลูกหนึ่งใช้สีน้ำเงินเป็นตัวแต้มจุดนะครับนะก็ขอเรียกว่าเป็น ลูกสีดำ กับลูกสีน้ำเงินแล้วกันแล้วกันนะครับ งั้นจำนวนวิธีทั้งหมดนะครับ ก็เอาจำนวนวิธีของแต่ละลูกมาคูณกัน นะ ลูกสีดำก็ออกได้หกวิธี นะลูกสีน้ำเงินก็ออกได้หกวิธี ก็สามสิบหกวิธีนะ ทีนี้เหตุการณ์ที่สนใจเนี่ย นะ จำนวนวิธีทั้งหมด เอ็น เอส ทีนี้มาไล่เหตุการณ์ E ที่สนใจนะครับ นะ แต้มที่ออกนั้นแตกต่างกันมากกว่าสาม นะครับ งั้นถ้าเกิดว่า ลูกสีดำ ลูกสีน้ำเงิน ถ้าลูกสีดำ ออกหนึ่ง สอง ออกสามออกสี่ออกห้าออกหก แต้มจะต้องแตกต่างกัน มากกว่าสามถ้าลูกดำออกหนึ่งลูกน้ำเงินจะออกอะไรได้บ้าง แต้มแตกต่างกันมากกว่าสาม ถ้าลูกดำออกหนึ่งลูกน้ำเงินจะออกอะไรได้บ้าง ออกอะไรได้บ้าง
สี่ห้าหกค่ะ
ออกสี่ได้เหรอ ถ้าออกสี่ที่แต้มมันต่างกันเท่าไหร่
สาม
เออแต่เขาต้องต่างกันมากกว่าสามนะ งั้นตกลงสีน้ำ
ห้ากับหกค่ะ
เออห้ากับหก เท่ากับว่าจำนวนวิธีตอนนี้ก็จะเป็น สองนะ ถ้าลูกดำออกสองล่ะ ลูกน้ำเงินจะออกอะไรได้
หกค่ะ
หก ถ้าลูกดำออกสาม ลูกน้ำเงินจะออก แต้มต่างกันมากกว่าสาม มีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มี ถ้าลูกดำออกสี่ น้ำเงินจะออก
ไม่มีค่ะ
ไม่มีถ้าลูก ดำออกห้า น้ำเงินจะออก
หนึ่งเหรอคะ
ตัด สามอืม ถ้า ดำออกหก น้ำเงินจะออก
หนึ่งกับสองค่ะ
หกสอง โอเค งั้นอันนี้หนึ่งวิธีอันนี้ศูนย์วิธีศูนย์วิธี หนึ่งวิธีสองวิธี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้ เอ็น อี คือจำนวนวิธีตามเหตุการณ์ที่สนใจ เท่ากับ สองบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสอง เท่ากับหกวิธี ดังนั้นความน่าจะเป็น ของเหตุการณ์ E นะเหตุการณ์ที่สนใจ เอา เอ็น อี หารด้วย เอ็น เอส นะ ก็คือหกวิธีจากทั้งหมดสามสิบหกวิธี ก็ได้หนึ่งส่วนหกนะครับข้อนี้ก็ตอบหนึ่งส่วนหก